เตรียมลาวงการ เจนนี่เปิดบ้านหลังใหม่ น้ำตาร่วงมรสุมดราม่า กลัวมากหนุ่มและมดดำ ถือเป็นนักร้องสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงสำหรับว่าที่คุณแม่คนสวย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวและสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลสมแก้ว ควงคู่อวดโฉนดที่ดินและบ้านหลังโตหลังแรกในกรุงเทพที่ตั้งใจซื้อให้เป็นของขวัญลูกสาวคนแรกล่าสุดสาวเจนนี่พารายการตีท้ายครัว เปิดบ้านหลังใหม่ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก พร้อมทุกประเด็นดราม่าแบบไม่พักเป็นเวลาถึง 2 ปี เริ่มด้วยสาวเจนนี่พาไปดูบ้านหลังใหม่ แม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่บริเวณรอบบ้านประดับด้วยสวนแบบร่มรื่น ด้านเจนนี่เปิดใจว่าบ้านหลังนี้ตัดสินใจเร็วมาก โดยตอนเช้ามาดูบ้าน ตอนเที่ยงตัดสินใจซื้อบ้าน และตอนเย็นโอนบ้านส่วนพรุ่งนี้ได้โฉนดที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากส่วนตัวเป็นคนถ้าถูกใจไม่อยากเลือกเยอะ เพราะมันเสียเวลาการทำงาน อีกทั้งก่อนหน้านี้ตนเองมาดูโครงการที่จะซื้อมา 3 วัน และโครงการนี้ชอบห้องลูกมากที่สุด จึงตัดสินใจซื้อที่นี่เพื่อเตรียมไว้ให้ลูกที่จะคลอดออกมา ส่วนที่มีข่าวว่าตนเองมาซื้อบ้านหลังใหญ่นี้เพื่อมีแพลนที่จะอำลาวงการบันเทิงนั้น เจ้าตัวชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งการที่ตนเองมาซื้อที่อยู่ที่กรุงเทพก็เพื่อเตรียมเข้าวงการอย่างเต็ม 100% มากกว่า เพราะถ้าตนเองอยู่ใต้จะเดินทางลำบาก บางทีถ้าไม่ใช่ช่วงที่มากรุงเทพก็ต้องปฏิเสธไป พอมีบ้านที่กรุงเทพเลยคิดว่าจะแบ่ง 15 วันอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนอีก 15 วันอยู่ใต้ ซึ่งบ้านที่กรุงเทพหลังนี้ซื้อเงินสด เพราะไม่อยากเป็นหนี้ และมีบ้านที่ใต้อีก 4 หลังสำหรับเรื่องกระแสดราม่านั้น ตนเองโดนมาแล้ว 2 ปีเต็ม แต่ปีที่หนักที่สุดคือปี 2564 โดยเรื่องแรกคือดราม่าเรื่องหนี้สินของคุณแม่ ซึ่งตอนนี้ใช้หมดแล้ว ยอมรับหมดไปหลายล้านอยู่ ทั้งไอ้โม่งรายวัน รายเดือน และเพื่อนแม่ที่เคยไปขออยู่ ด้านดราม่าเรื่องที่2เกี่ยวกับความรักนั้น ซึ่งตนเองเจอกับสามีหนุ่มยิวจากการที่รับสมัครพระเอก MV แล้วผู้ช่วยเป็นคนเลือกยิว เพราะเหมาะกับบทใน MV มากที่สุด แต่ในตอนนั้นยังไม่ได้คุยกัน เพราะเจนนี่คบกับผู้ชายคนหนึ่งและรักกันมา 4 ปี พอหลังจากตนเองมีปัญหาและเลิกกับแฟนเก่านั้น ปัญหาที่เป็นข่าวที่ถาโถมมาอย่างหนัก ซึ่งตนเองต้องการแค่คนเดียวที่รับฟังแล้วบอกไม่เป็นไร จึงทักยิว เพราะเขาก็ถูกโยงในข่าวด้วย และปรึกษากัน จนพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นแฟนกัน ยืนยันตนเองจบกับแฟนเก่าด้วยดี โดยที่ไม่มีมือที่3พร้อมกันนี้เจนนี่เปิดใจอีกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งตนเองกลัวสื่อมาก โดยกลัวที่สุดคือพี่มดดำกับพี่หนุ่มกรรชัย เนื่องจากแค่เราสัมภาษณ์เล็กดีแค่ไหน ต่อให้เราคิดมาก่อนแล้วเราก็ยังโดนเลย แล้วพอเราไปเจอพี่มดดำซึ่งพี่มดดำเป็นคนที่ตรงอยู่แล้ว ยอมรับว่าการไปรายการพี่มดดำมันทำให้ตนเองดังขึ้น มีงานมากขึ้น แต่ด้วยสภาพจิตใจที่มันยังไม่พร้อมจะโดนตรงนั้น มันก็เลยคิดว่าเราควรพักก่อนดีไหม กับการที่เอาตัวเองไปชน หรือไปแลกตรงนั้น เพราะการเงียบพอเรื่องทุกอย่างก็จะดีขึ้น เราแค่ทำตัวให้ดีขึ้น ให้เขาเห็นดีกว่า ก็เลยเลือกที่จะรีสตาร์ตตัวเองใหม่ ถ้าอันไหนต่อให้ตัวเองไม่ผิดก็ต้องยอมรับไป ก็ต้องอดทนแล้วเอาใหม่ เพราะสุดท้ายคนที่ยอมรับความจริงแล้วปรับปรุงตนเอง มันเป็นอะไรที่ดีกว่าที่คนอื่นออกมาตอบโต้ทุกอย่าง ซึ่งข้อดีของการเกิดดราม่าก็คือทำให้ตนเองโตขึ้น ส่วนข้อเสียคือทำให้ความมั่นใจลดลงสำหรับเรื่องค่ายเพลงนั้น สาเหตุที่ทุกคนต้องออกหมด เนื่องจากตนเองมานั่งประชุมกัน แล้วเจนนี่เป็นคนพูดเองว่าพี่ขอพัก เพราะตอนนั้นดราม่าเยอะมาก อีกทั้งผู้ปกครองของเด็กๆก็เป็นห่วง ยอมรับว่ามีเด็กๆอีกเยอะที่เขาพร้อมที่จะไปต่อ และอยากจะสู้ต่อ จึงบอกว่าถ้าพี่พร้อมจริง และน้องไม่ได้ไปอยู่สังกัดไหนค่อยกลับมา ส่วนเรื่องกระแสที่เสียใจที่สุดก็คือดราม่าเนรคุณพ่อ เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนระหว่างพ่อกับลูก จะบอกว่าตนเองขี้โกงหรือเป็นยังไงก็ได้ แต่คำว่าเนรคุณมันเจ็บมาก เพราะไม่เคยอยากเนรคุณ ถ้าเลือกได้ใครก็ไม่อยากเกิดมาแล้วพ่อแม่ต้องแยกทางกัน ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ไปแล้ว ก็พยายามทำใจ ยอมรับกับชีวิต และพยายามมองหาข้อดี ซึ่งที่ผ่านมาพยายามช่วยเหลือคุณพ่อตลอด และที่เสียใจที่สุดก็คือ หยุดคุยกับพ่อ 3-4 เดือน เพราะไม่รู้ไปต่อยังไงดี จนกระทั่งปีใหม่ ตัดสินใจโทรไปหาคุณพ่อ บอกท่านว่าจะสร้างบ้านให้ เพราะพ่อก็คือพ่อ สุดท้ายแล้วต่อให้เขาเลี้ยงเราหรือว่าไม่ได้เลี้ยงเรามา ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้ พรสวรรค์ที่ได้มา ส่วนหนึ่งเราร้องเพลงแต่งเพลงก็ได้มาจากท่านแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด